ไม่อยู่ตรงนั้นไหมแม่
แม่หยิบเฉพาะถุงข้างในแล้ว
ได้ค่ะ
ใส่ไหม
พี่นพบอกในด้อมหน่อย
เดี๋ยวเดินมาให้
บ้านรักนะคะ
โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เจ้าหน่วย
บอกเพื่อนหน่อยสวัสดีค่ะ บอกคนอื่นหน่อยพี่นพบอกแฟนคลับคนอื่นหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ออดี้อยู่ในนี้เหรอ น่ากลัวมากเหรอ มันคือลูกงู
อันนี้กันก่อนอ่ะอันนี้ไปก่อน
ตอนนี้ accessory อะไรว่างคะ ข้อมือว่าง อันนี้เป็นของด้อมไหนคะ
ไม่ลุมนะไม่เข้ามานะ
ด้อมใหม่ค่ะ
อยากฝากเขากลับไหมทีเนี้ย
ถือให้หน่อย โชว์ไหม
ทุกคนไม่ขยับเข้ามานะ เดี๋ยวน้องเป็นลมนะ
ผมก็จะเป็นลมเหมือนกันตอนนี้
โอ้ยหนึ่งสองสามแม่ไม่อย่ามือสั่น
มือสั่นแล้ว
แม่ไม่อย่ามือสั่น
อ่ะเปิด
ไม่ขยับเข้ามานะ
อ่ะเปิดเร็ว
เปิดเร็ว
มันคือกบ
มันคือกบ เฮ้ยเซอร์ไพรส์
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ใจเย็นใจเย็น
เปิดอย่างนี้แล้วก็เปิด
ดันออกมาก่อนดันออกมาก่อน เซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะ
โอ
เปิดออกมาค่ะ
้
เปิดออกมาค่ะ
น่ารักไปไหน
ยินดีด้วยนะสำหรับ
ยินดีด้วยนะ
ชาลอตเก่งที่สุดเลย
รางวัลของคนเก่ง
รักชาลอตนะ
ใส่ได้ไหมก่อนมันเล็กไปปะ
ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะน้องชา
เปิดให้มา
เหมาะสมที่สุดเลย
รางวัลสำหรับคนเก่ง
ไม่ทำไมมันเล็กไปปะ
เป็นคนเหนือเหรอคะ
คนเหนือ
ให้พี่ชายใส่เองก็ได้ค่ะ
ปิดหน้านี้
ชอบไหม
อุ้ยเหมาะมากเลยเหมาะกับคนสวยสวยนัดโอ้ยสวยสวยไหมวะ สวยนัดเนียนสวยไหมวะ สวย
พอดีไหมพอดีไหมพอดีไหมพอดีเลยใครวัดวะโคตรเป๊ะอ่ะ
หน่อยโอเคตรงไปได้แล้ว
พอดีมือเลยอ่ะใครอ่ะใครวัดแบบพอดีมือเลย
น้อยค่ะ
สวย โชว์โชว์นี่น้องชาโชว์วันนี้เดี๋ยวก็ถ่ายรูปโชว์เลยโชว์เลย ใส่นอนคืนนี้
อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะแกะซีลได้ไม่แกะ
ชอบไหม
ชาโชว์อย่างนี้ก่อนนี่ตากล้องก็บอก
ให้หนูเอากลับเปล่า
โชว์แบบสวยๆ อย่าปิดตาอย่าปิดตาอย่าปิดทำไมก่อนเล่า
ตลอดมือทำนี้มือทำนี้
อย่าใส่นอนนะอาบน้ำต้องตรวจนะเดี๋ยวว่าขอร้อง
อุ้ย
ขอบคุณก่อน
ยินดีด้วยนะ
รางวัลสำหรับคนเก่งนะ
หายเหนื่อยเลย
ดอกไม้อะบุก
เดี๋ยวมาดู
ได้เลยแล้ว
เก่งคืนพี่โป๊มารับไว้ก็
สงสารมาก
สวยไหมชอบไหม
ไม่ร้องมันอึ้งอยากจับสักที
พี่ขวัญอยากจับสักที
บุญของบุญวาสนาของพี่ขวัญเนี่ยจับสักทีมันเป็นยังไงวะไม่ได้ คืนนี้กูว่าแล้วใส่น่าจะใส่นอนคืนนี้ ใส่อาบน้ำด้วย
ฉันก็จะได้หน่วยอ่ะแกฉันจะได้
ถ่ายได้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 มาเร็ว อยากอยู่ข้างชาลอตจัง ไม่ทุกคนอย่าขยับเข้ามานะแป๊บนึงแป๊บนึงลงนะคะขยับเข้ามา ทุกคนข้างหน้าย่อลงนะ ข้างหลังจะได้เห็น ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ จะไม่เห็นพี่ขวัญไงถ้าพี่ขวัญย่อ
โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสาม ชุดหนึ่งส่งเสียงได้นะ โอเค โอเคเรียบร้อยจ้า
ไม่เข้านะสนอหน้าจัง
ขอบคุณนะครับ
มาไปยังอ่ะ
ดอกไม้ใช่ไหมครับ
มันปักได้นะ มีใครจะให้ของน้องอีกไหมส่งมาเลยค่ะ น้องจะได้ไปพักผ่อน
เอาตั้งตรงนั้นก่อน
ต่อแถวให้น้องเลยค่ะ
ของจากบ้านคู่ด้วยนะ
เดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ มาพี่ถือให้ไหมหนูไปดูน้องชาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่หนูไปดูไปดูไปดูไม่ เดี๋ยวไปถือให้ไม่ไปดูหนูไปดู
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
อ๋อไม่ดูโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เขาช่วยอะไรอ่ะเขาไม่ช่วยอะไรแล้วเราไม่ช่วยอ่ะเขาไม่ช่วย
มีใครให้อีกไหมมาส่งมาเลยค่ะ
ชาลอตจากบ้านคู่
บ้านคู่
เปิดด้วยให้บอกเขาว่ามันเรืองแสงได้
แกะเลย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 ตื่นเต้น
อ๋อลำโพงลำโพง
ใช่ใช่ไปก่อนนะบ๊ายบายไปส่งพี่ฟ้าก่อนนะ
เรียกล่างไปเรียกล่าง
มาเชียว พี่น้องอยู่ได้
ไม่ใช่หม้อ ยกตัวมา จริงแล้ว คุมโทนด้วยคุมโทนคุมโทน
สีขาวใครอยากได้นะ
เตาปิ้งค่ะเตาปิ้ง
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟหรือเปล่า
ข้างห้องจะด่าไหมเนี่ย
อย่าต่อบลูทูธผิดนะ
ระเบิดนะคะ
ยังมีกบ
อุ้ยอีกแล้วพังอีกแล้ว
ดีๆชาดีๆอย่าดึงอย่าดึง
มันหนักอะหนูถือไม่ได้
หนักมันหนักนะยกของความออกมา เอาลังออกเอาลังออกแล้วไปมันตักไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยหนักไหมนะ
มันอยู่ข้างหลัง สีขาวที่หนูอยากได้ไง โอ้ยหายากมากสีขาว อะไรนะ เอาไก่ต่อ
ระวังเล็บพับ เก่งที่สุดเลย
ให้หนูเอากลับไหม
เมื่อกี้บอกว่าอะไรหน่วย
หนูแทบร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องแล้วนะเช้าเมื่อกี้ ร้องไปแล้ว
อ้าวผิดอีกแล้ว
ก็ชาบอกให้หน่วยเอากลับอ่ะ หนูเป็นเมน ใครต้องร้องกับพี่ ชาเป็นรังแกใช่ไหม โอเคอย่าร้องไห้
มันจะไม่เป็นเมน
ต้องร้องเพลงด้วยนะ
ร้องเลยตรงนี้ ร้องเลย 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 ตอนนี้ร้องเลย
จริงๆซื้อตั๋วมาเพื่อมาดู
ยิงเหรอยิงเหรอไม่ร้อง
โดดงานมาด้วยเนี่ย
แต่เก่งขึ้นนะไม่ร้องไห้แล้ว
เก่งมาก เก่งอยากเห็นเลยน้ำตาแห่งความตื้นใจ
จริงๆร้องไม่สวย
แม่จ๋า
มันมีแบต
มันเสียบหรือยัง
มันต้องเสียบก่อนเนาะ
แม่จ๋า
ไม่ถ้ามันซื้อมาครั้งแรกมันต้องเสียบก่อนไง
มันมีแบตหรือเปล่า
ชาลองเปิดก็ได้เผื่อมันมีแบตอยู่ แต่มันอาจจะเล่นได้แค่10 นาทีอ่ะ
ลอง test ก่อน ได้ยังไม่ได้ แม่หนูด้วยนะแม่อย่าข้ามหนูไปนะ แม่ดู โอเคเกือบสุดท้ายเลย อุปกรณ์มันอยู่ในนั้น
เฮ้ยหนูจะเอากลับยังไง
ให้หน่วยเอากลับไหม หนูจะกลับยังไง เมื่อกี้ เดี๋ยว
<laughs>
ขอโทษนะคะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แล้วมึงร้องไห้ทำไม มึงร้องทำไม ฮะ อย่าร้องคนเก่ง เป็นไรเนี่ย
โอเค
เป็นไร ใครเปิดไฟใครเปิดไฟอย่าเปิด ใครอย่าเปิดแสงอย่าเปิดแสง ไม่
เดี๋ยวพี่ชาต้องกลับไปพักผ่อนแล้ว
โอเค มาเดี๋ยว น้องชาเมื่อวานที่เอารองเท้าให้มันเป็นเรืองแสงนะตอนกลางคืน รองเท้าเมื่อวานค่ะเรืองแสงตอนกลางคืนนะ ใช่ค่ะ
รองเท้าอีกแล้วพี่จุ้ย
หอมจังเลย ถามให้หน่อยมีใครจะให้ของ
ใครจะห้อยของอีกไหมคะ
ขอลายเซ็น ส่งมาเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
มีใครจะให้ของน้องอีกไหม
ให้ค่ะ
พูดนะคะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะ
ให้บอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงมันสวยมาก
เขาน่าจะจำได้แหละไม่น่าจะมีคนให้รองเท้าเยอะ
ไม่ใช่เมื่อวานเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดรองเท้าให้หมดเลยให้ทั้งเซ็ต
ไม่เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเปิด
มันแสบตา
อันนั้นน้อง
ไม่ได้ถอดคอนแทค
ก็ยื่นให้ก็กลับเลยไม่ได้ยื่นให้
โอ้ย เราจะทำงานหาเงินมาโดเนตต่อไป
เอานั่งเลยเอาเลยใครจะให้เซ็นไหม ให้เซ็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
กลับยังไงอ่ะ
เอามีปากกาไหม พี่แนนเอาปากกาต้องเป็นปากกาขาวนะคะ
อีกนาทีเดียว เดี๋ยวอีก1 นาทีพี่ชาไปแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันที่วิ่งงานเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์
เก่งที่สุดเลย
เก่งมากเลย
เจิมค่ะเหนื่อยไหม น้องเหนื่อยแล้วอ่ะ เจิมน้องเลยรู้ตัวหรือเปล่า
เป็นของแพงซะด้วย
ไม่ใช่ของหนู
<laughs>
ไม่ใช่ของหนู
ไอ้
เรื่องนี้
เซ็นด้านหลัง
โอเคค่ะ
อย่านะ อย่าทุ่มนะ ไม่ใช่
เออลืมปิดเอามา
อยากเขียนการ์ดให้เลย
อย่าเปลี่ยนเข้ามา
อะไรนะคะ
พี่น้องอันนี้คือมันเป็นปากกาซีดีอ่ะ มันลบออกไม่ได้เลย อันนี้ปากกาซีดี
อันนี้ของใคร
เอาปากกาซีดีเนี่ยให้เขาเซ็นเลย
เออไม่เดี๋ยววิชาจะไปแล้วค่ะ
ได้นิดหน่อย ได้แป๊บเดียวนะ
อืม
เจอกันพรุ่งนี้อีกรอบนึงนะพรุ่งนี้ขอกลับไปนอนแล้วพรุ่งนี้จะ
พรุ่งนี้งานเย็น
พรุ่งนี้ชาก็มีงานอีกนี่
มีสระบุรี
อันนี้ของนุ่น
โอ้เยอะมากเลย
ไข่ต้มเหรอ เขียนว่าไข่ต้ม
ไม่มาหรอก
ไข่ต้มไม่มาหรอกไปหาที่นครพนม
แล้วไข่อะไรมัน
ไข่นุ่นมา
เบรก
พอแล้ว
เบรกก่อนนะเบรกก่อนนะ
พอแล้วนะคะ
พอแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ของใคร
ของใครอันนี้ของใครคะ
อันนี้เอาไปด้วย เดี๋ยวพี่เอาแผง
เอาไหน
เอาไอ้นี่
รูปพี่แนนไปไหนแล้วอ่ะ
รูปไหนคะ
ไข่ ปากกา
ขอปากกาหน่อยขอ
เอาปากกาค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ฝากเซ็นมีคนฝากอยู่แล้วอ่ะ
นี่ของจริง
พัก
อะไร
ไม่เซ็น
ลายเซ็นแต่ว่ามันรีบไงมันเลยทำอย่างนี้ทุกอันไม่ได้
เอาแถมไข่ต้มมา ไข่ต้มไง
แม่มัมมี่ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
เขียนว่าไข่ต้มด้วย
เฮ้ยดูไข่ต้มโอ้ยทูไข่ต้ม
เขียนว่ามามีไข่ต้ม
โอ้โห my baby แน่เลย
แม่
นี่
โอเค สงสัยต้องไปแล้วแหละนครพนม
เออใช่
ไหนไข่ต้มอยู่ไหน
อยู่นคร ไปกลับบ้านได้แล้วไปกลับเองไหมเนี่ย กลับเองไหม
พักแล้วพักแล้วพักแล้ว
อีนู่นไม่รู้แล้วอันนี้ได้กินจะเป็นเบาหวานอะไรนะ
กลับเองไหม
ยื่นให้เขาเลยเดี๋ยว
ต้องพาไข่ต้มไปแล้วนะนครพนม
ที่จะเก็บ
ของใครฝากเราของเราใช่ไหมมาช่วยเก็บเดี๋ยวพี่ถืออะไรเอง อันนี้ค่ะอันนี้ดูนะว่ามันลบออกได้ป่ะถ้ามันลบไม่
น้องไม่รับแล้ว
เราซื้อแบบซีดีอ่ะลองเช็คดูดิว่า โอเคเนี่ยเราต้องซื้อแบบนี้
อีกรูปหนึ่งได้ไหมอ่ะมากเลยอ่ะ
เราได้ ปกติจะไม่ได้ถุง อันนี้คือคอนเนคชั่นของ เลยได้ถุงสีเขียว แฟนเราอีก
เนี่ย
พี่ชอบขอถ่าย
จะไปยังไง
แต่น้อง มีกล้องฟิล์มอยู่ในกระเป๋าจะมา
โอเค
ปากกาหยิบลุก ปากกา
โทรศัพท์ทิ้งเลยอ่ะ
เดี๋ยววิชามานะคะแป๊บนึงไปเอากล้องฟิล์มก่อน
แฟนคลับเยอะมาก
แต่กรุงเทพก็ไป
ซื้อบัตรแล้วซื้อเอฟตั้งแต่วันแรกอ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
นี่ค่ะ ชาลอตไปเอากล้องฟิล์มค่ะเดี๋ยวกลับมา อันนี้คือหยุดงานมาป่ะ ทุกทีไม่
เลิกงานแล้ว
มาแล้ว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 
ก้มหน่อยได้ไหม แค่โทรศัพท์ก็รู้
โอ้ พรุ่งนี้พี่
จะถือไปไหมคะ ได้ได้
ย่อลงหน่อยได้ไหมคะ
เห็นไหม
จะได้เห็นรูปหรือเปล่า
พอไทยในการชัดๆ
งานจบเลยนะ เมื่อวานนี้คือไม่ใช่จะเป็นการรูปน้องนะเจ้าของ
น้อง
ก็เลยมาบอก
ไหวไหม
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว เอามา เอาฟิล์มมา
เอาไปล้างให้ หลดเธอบังฉันนะมือบังฉันนะ
ใช่ไหมเออ
เปลี่ยนได้ได้ ยืนไหมคะยืน
ข้างหน้าช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย นี่ย่อสุดแล้วนะทุกคนก็ ข้างหลังยืนพี่ขยันเลย ได้ขยันสุดแล้ว
เอามาทั้งกล้องนะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่นะมันแกะได้แกะฟิล์มมา
ไม่ฟิล์มมันต้องอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ใช่แกะฟิล์มมาอย่างเดียวได้มันต้องอยู่ในที่อ๋อ
เอามาก็ได้
มันจอแล้ว
แล้วตากล้องอ่ะได้รูปยังตากล้องได้รูปยัง
ซื้อเวลาให้แล้วนะพักผ่อนด้วย